กลับมาติดตามทันโลก EXPRESS ค่ะ มาดูความพยายามของเรียกว่าทั่วโลกเลยนะคะ ในการจัดการกับปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดทางด้านเมตาบริษัทแม่ของ WhatsApp แอปพลิเคชันในการสนทนานะคะ ก็ได้มีการออกมาประกาศว่าครึ่งปีที่ผ่านมา ได้มีการไล่ทยอยลบ account ที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ พวกหลอกลวงออนไลน์ไปแล้วกว่า หกล้านแปดแสนบัญชีค่ะ แถลงการของเมตาระบุว่าบัญชีเหล่านี้นะคะ เชื่อมโยงกับศูนย์สแกมเมอร์ที่ดำเนินการโดยแก๊งอาชญากรในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นที่เมียนมา กัมพูชา แล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งมักจะมีเรื่องของการบังคับใช้แรงงานเกิดขึ้น ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังจากที่ WhatsApp ประกาศนะคะ ในการเปิดตัวมาตรการที่จะมาสกัดกั้นมิจฉาชีพออนไลน์ค่ะ โดยจะมีการแจ้งเตือนผู้ใช้งาน หากตรวจพบกิจกรรมที่เข้าข่ายหลอกลวง อย่างเช่น หากผู้ใช้งานถูกเพิ่มเข้ากรุ๊ปแชทโดยคนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อของตัวเอง โดยมาตรการนี้ก็มุ่งเป้าไปสกัดกลวิธีที่พวกสแกมเมอร์ใช้ค่ะ เพื่อให้มันได้เข้าควบคุมบัญชี WhatsApp หรือการเพิ่มผู้ใช้งานไปในกรุ๊ปแชทเพื่อเชื้อเชื้อเชิญให้ร่วมแผนการลงทุนแบบปลอมๆ หรือเป็นการหลอกลวงให้ลงทุนในรูปแบบอื่นๆ โดยทางเมตาเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่าการตรวจพบแล้วก็ดำเนินการลบบัญชีเหล่านี้ ออกไปได้ทันท่วงทีก่อนที่สแกมเมอร์จะทำงานได้สำเร็จ ยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่ WhatsApp ทำงานร่วมกับ เมตา แล้วก็ OpenAI ค่ะ ซึ่งอยู่เบื้องหลัง ChatGPT เพื่อสกัดกั้นแก๊งอาชญากรกัมพูชา มีการเสนอเงินเพื่อแลกกับการกดไลค์บน Social Media เป็นการโปรโมทธุรกิจปลอมๆ เบื้องต้นมีการเปิดเผยว่าสแกมเมอร์กลุ่มนี้ใช้ ChatGPT เพื่อเขียนคำสั่งที่ใช้หลอกล่อเหยื่อค่ะ โดยทั่วไปแล้วคนร้ายก็จะติดต่อไปยังเป้าหมายผ่านทางข้อความต่างๆนะคะ ก่อนที่จะมีการย้ายไปยัง Social Media หรือว่าแอป เป็นการส่งข้อความส่วนตัว แล้วก็จบลงที่การหลอกให้ชำระเงินค่ะ หรือว่าการหลอกให้ลงทุนคริปโต ที่ผ่านมารัฐบาลของประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มักจะมีการแจ้งเตือนให้ประชาชน ระมัดระวังการฉ้อโกง ที่อาจเกิดขึ้นผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็ให้ใช้ฟีเจอร์ป้องกันการหลอกลวง อย่างเช่นฟีเจอร์การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นนะคะของ WhatsApp อันนี้ก็ช่วยป้องกันบัญชีไม่ให้ถูกแฮ็กได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นในสิงคโปร์ค่ะ ตำรวจก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้งานเนี่ยระมัดระวังคำร้องคำเชิญชวนที่น่าสงสัยที่คุณได้รับผ่านแอป หรือว่าผ่านการส่งข้อความนั่นเองค่ะ